สวัสดีครับอะไรก็ถ่าย นะครับชำนาญบ่าวไทยบ้านวันนี้พามาดู วิถี ไทยบ้านเรานะครับอีสาน นะครับการทำมาหากิน
มีทั้งลาวมีทั้งเขมรเขมรแดงก็มี
หาปลานะครับ นี่ครับ
เขมรแดงก็มี
เหมียนยัง
ช่วยกันรื้อบัว
เขมรเหลืองก็มีเขมรดำก็มี
นะครับ
เขมร
รื้อบัวเพื่อที่จะหว่านแห รอดูตัวครับ ส่วน
ตัวใหญ่
ทางนี้นะครับกองเชียร์นะครับไม่ได้ทำอะไรครับมานั่ง
นั่งลุ้นนั่งลุ้นครับนั่งลุ้นครับนั่งลุ้นครับ
นั่งลุ้นครับ แต่ข้างล่างเหนื่อยจะตายอยู่แล้วครับข้างบนลุ้นอย่างเดียวครับกำลังใจครับ
กำลังใจครับกำลังใจอยู่
วิถีไทยบ้านนะครับเสาะกราวนะครับ บ้านสายทั่วสองใต้นะครับ
กล้าวอยู่แล้วหนาวจะตายอยู่
เซียนตั้มนะครับ
มายืมมีดนะ
เซียนผู้ เซียนบู้นะครับรอดูผลงานรอดูตัว ฝากกดติดตามนะครับอะไรก็ถ่ายชำนาญบ่าวไทยบ้านด้วยนะครับ ยังไม่ได้หวานแห นะครับโดนปลานะครับไม่ใช่ปลานะครับงู งูนะครับด้านล่างนะครับนะครับติดด่างอยู่ตรงนั้นครับดิ้นอยู่ตรงนั้น นะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวจังหน่อยมันก็ได้ผ้าห่ม <laughs> วานเหียลงไปได้ผ้าห่มขึ้นมาเลย ผ่าว่ามันผ่าธรรมดาผ่าน่วมทันที
ลงเลยพี่ลงเลยช่วยกันนะ
จะฟังกันน่ะหาเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
คงไม่นานหรอกพี่บัวมันแค่นี้เองนั่น ถอนถึงนั่นแล้ว
บอกไปเปลี่ยนผ่ามาหาถ่ายคลิปให้แต่งเลยดิ
ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
ไปบ่ไป
ไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมากันถ่ายคลิปลงก่อนไปลงเสร็จแล้วก็มานะครับฝากช่องนะครับอะไรก็ถ่ายนะครับชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับ กดติดตามนะครับฝากช่อง YouTube นะครับช่องใหม่นะครับ กำลังสร้างช่องขึ้นมานะครับ
เบมีด เบมีด
วิถีไทยบ้านทั่วไปนะครับอะไรก็ถ่ายการหว่านแหนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับฝากช่องด้วยนะครับ อะไรก็ถ่ายนะครับชำนาญบ่าวไทยบ้าน ตอนนี้พากันรื้อบัว นะครับ
ล้างดีๆลูกเห็นตาม
วิถีชนบทไทย
มันชัดน้อยถ่ายคลิปอะพูดมาชัดก็จะฟังรู้เรื่อง
โอ้จะให้พูดชัดยังไงก็คนเขมรพูดไทยโน
เก็บแม่
กองเชียร์ทางนี้ก็นั่งหัวนั่งนั่นว่าลงไปซอยเขาก็โอ้ยเนาะ
อุ่นติดมาอ่อนซ่อนเลย มันก็มู
โอ้อันนั้นหวานเมียตาม
บ่ให้มันเลียดดังเอิ้นบ่
เลยว่ามัน
เล่นน้ำนะครับ รอทีมงานนะครับ หรือบัวนะครับ รู้จะสนอมไหม
ดีบ่ดีหนักกว่านี้บ่จ๊ะ
เป็นหมองเดียว
ขันลากอ้วนแล้วก็บ่ต้องมารื้อบัวหรอกวะ
ไหนลื้อเลี้ยงที่แหล้วแล้วก็เอาวันลาก
จักโมงแล้วนี่
เชียง
ไม่ดูเวลาก่อนอย่าเพิ่งพูด
เชียง มันวายไป